มาท่าแม่มาท่าแม่แมว น้องเฮงเห็นไหม เฮงเฮงเห็นไหมลูกเห็นไหม อุ้ยต้นทับทิมกำลังงามเลย กำลังงามเลยพวก งามดีเตะ แตกยอดงามดีมาเด้อมาเด้อมาเด้อมา ว่าไงว่าไง ไปดูดิไปดูดิ ไปดูอะไรดีลูก มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ว่าไงเจ้ากระทิงเจ้ากระรอกไปไหนกัน เห็นไหม กระถวยกระถวย ฟังเสียงฟังเสียง เสียงอะไรนะ เสียงอะไร เสียงอะไรเนี่ยเสียงอะไรเนี่ย กระถวย ไปไหนวะกระถวยไปไหน ว้า ไหนดูที่กระถวยไปไหนนะกระถวยเนี่ย ไปละไปละพี่เฮงไปละ ไปมางี้มา มากระทิง กระรอกมา มางี้มา บรรยากาศ นะคะในสวน หมอกลงหนาตึบเลย หมอกลงหนาจริงๆเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ หนามากๆเลย ไปทางไหนก็มีแต่หมอก หมอกเต็ม อ้าวกระรอกน้อย กระรอกไม่มาก็มากระทิงตัวเดียว น้องไปไหนน้อง ไม่ไปนะลูก แม่จะไปขายของแล้วลูกไป ไปลูก ไปเถอะไปกลับเถอะไป ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า